สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำมันทิพย์กันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีเป็นมันสำปะหลังครับ อันนี้จะเป็นมันสำปะหลังพัน 5 นาทีครับก็หัวใหญ่เลยครับ ข้าวโพดหวานครับ อันนี้ผมใช้เป็นข้าวโพดดิบนะครับ ใบเตย หัวกะทิ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็กากมะพร้าวที่เราขูดคั้นกะทิมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็มันสำปะหลังหรือว่ามัน 5 นาทีนะครับ นี่ก็ปอกเตรียมไว้ก่อนเลยครับ ตรงไหนที่มันไม่ค่อยดีก็หั่นทิ้งออกไปนะครับ หัวดำๆไม่เอา ก็ปอกเปลือกเลยครับ เสร็จแล้วให้เราผ่าครึ่งครับ ตัวมันเขาจะมีเป็นเสี้ยนอยู่ตรงกลางไงครับคราวนี้ก็ให้เราแค่เอาเสี้ยนแข็งๆออกด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทานไม่อร่อยนะ นี่ครับ ตรงกลางๆนี้มันจะเป็นเสี้ยนแข็งๆ เสร็จแล้วก็หั่นแบ่งเป็นท่อนๆได้เลยครับ เวลานึ่งจะได้สุกง่ายนะครับ นี่ให้เราหั่นเตรียมอย่างนี้ให้ได้ปริมาณที่เราต้องการเลยครับ แล้วก็นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นมันที่เราปอกเปลือกแล้วก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันต่อเลยนะครับ และวันนี้ผมก็จะนึ่งด้วยนี่เลยครับ ชุดซึ้งสแตนเลสตราหัวม้าลายรุ่น Cheffy 2 ขนาด 30 เซนครับ ตัวซึ้งจะผลิตจากสแตนเลสเกรด 304 ที่เป็น food grade ทำให้เรามั่นใจได้เลยครับว่าเราสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไร้สารปนเปื้อนนะครับ แถมตัวซึ้งก็ยังมีขนาดที่ใหญ่ครับ เราสามารถนึ่งอาหารได้ปริมาณมากๆเลยครับ แล้วก็ฝาของซึ้งครับจะมาในรูปแบบฝาโดมครับ ช่วยทำให้เวลาที่เรานึ่งเสร็จแล้วอ่ะน้ำก็จะไม่หยดลงในอาหารด้วยครับ เพราะว่าเขามีเป็นร่องระบายน้ำแล้วก็รูระบายน้ำอยู่ที่ซึ้งด้วยนะครับ นี่ช่วยให้เรานึ่งอาหารได้สุกทั่วถึงแล้วก็ไม่แฉะด้วยครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเรานำมันกับข้าวโพดมานึ่งพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ใบเตยครับ พับม้วนมัดให้ดีเลยครับ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่มีใบเตยจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใบเตยก็จะมาช่วยเพิ่มความหอมให้กับข้าวโพดแล้วก็มันที่เรานำไปนึ่งครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ มัดเสร็จแล้วก็บิดๆซะหน่อยครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ข้าวโพดหวานครับ อันนี้ผมจะนำลงไปต้มข้างล่างเลยนะครับ จะได้ประหยัดเวลาครับ ทั้งต้มแล้วก็นึ่งไปพร้อมกันเลย เสร็จแล้วก็ชั้นบนครับ เราจะนึ่งในส่วนของมันที่เราหั่นเตรียมไว้เมื่อสักครู่ครับ ก็มันสำปะหลังครับ ใส่ลงไปได้เลย สังเกตดูนะครับเนี่ย ตัวซึ้งที่ผมบอกครับ เขาจะมีเป็นร่องรูระบายน้ำนะครับ น้ำก็จะหยดลงมาในร่องแล้วก็หยดลงไปที่รูเลยครับ ทำให้น้ำไม่ขังแฉะอยู่ข้างบนนะครับ เราสามารถนึ่งอาหารได้สุกนุ่มแล้วก็ไม่แฉะด้วยครับ อันนี้ถูกใจมาก ก็เร่งไฟกลางขึ้นมาได้เลยนะครับ ให้น้ำเดือดนะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ แล้วก็จับเวลานะครับ อย่างข้าวโพดผมจะต้มอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีก็สุกดีแล้วครับ แล้วก็ในส่วนของมันครับ เราก็จะนึ่งอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะครับ ให้มันสุกดีนะ เดี๋ยวเราจับเวลาข้าวโพดกันครับ ข้าวโพดสุกก็นำออกมาได้เลย นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ต้มข้าวโพดมาได้ประมาณ 15 นาทีครับ ข้าวโพดก็จะสุกดีแล้วนะ เดี๋ยวเรานำข้าวโพดออกมาก่อนครับ หอมมากครับ เสร็จแล้วก็ นำมันกลับมานึ่งต่อได้เลยนะครับ มันยังไม่สุกนะ นี่ให้เรานึ่งต่อให้สุกดีครับก็อยู่ประมาณ 15-20 นาทีครับให้เราสังเกตเอานะครับ เดี๋ยวเรานึ่งต่อให้มันสุกดีก่อนครับ ตอนนี้ผมก็นึ่งมันมาจนครบเวลาครับมันก็น่าจะสุกดีแล้วครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันนะ วิธีการเช็คสุกง่ายๆครับให้เราใช้เป็นส้อมหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับจิ้มลงไปดูครับเนี่ย มันจะต้องสุกนุ่มจิ้มผ่านได้ง่ายครับนี่แปลว่าสุกดีแหละ จิ้มดูให้ทั่วๆเลยนะครับชิ้นหนาๆด้วยนะ ถ้าเกิดสุกดีก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้ยกลงได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำมันที่เรานึ่งสุกดีแล้วนะครับ นี่ให้เรานำมาบดได้เลยครับตอนร้อนๆเลยนะ ถ้าเกิดเราบดมันตอนร้อนๆครับจะช่วยให้เราบดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้เวลาบดครับใครจะใช้เป็นส้อมยีๆก็ได้นะครับใช้เป็นส้อมทัพพีหรือว่าจะเป็นสากก็ได้ครับแต่ผมจะมีเป็นที่บดมันนี่ครับ นี่ก็ ยีๆให้มันละเอียดได้เลยครับ อันนี้ระหว่างที่เราบดมันนะครับให้เราสังเกตด้วยนะครับว่ามันที่เรานึ่งเสร็จแล้วมีเสี้ยนหรือเปล่าถ้าเกิดมีเสี้ยนแข็งๆให้เราเลือกออกเลยนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะผ่าเอาเสี้ยนออกไม่หมดครับก็ให้เลือกขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับยีๆแล้วก็ดูเลยครับ สังเกตง่ายๆครับเป็นเส้นแข็งๆนะครับหยิบออกเลยถ้าเกิดเป็นเส้นนิ่มๆนี่ไม่จำเป็นครับเพราะว่าทานได้ครับ อย่างนี้แข็งๆนี่ก็ไม่เอาครับเอาออก เนี่ยครับพอเรายีจนมันละเอียดดีได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้ให้เราพักรอไว้ก่อนนะครับเราก็จะได้เป็น เนื้อมันที่ยีละเอียดอย่างนี้แล้วครับ แล้วก็ข้าวโพดที่เราต้มสุกแล้วครับนี่ก็ แกะเปลือกก่อนเลยครับ แล้วก็ฝานเอาเฉพาะเนื้อไว้นะครับ ปริมาณของข้าวโพดนี่เราสามารถใส่ได้ตามความต้องการเลยนะครับใครชอบทานให้มีเนื้อข้าวโพดปนอยู่มากน้อยแค่ไหนครับลดเพิ่มลดได้เลยนะครับ นี่ก็พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็หัวกะทิครับนี้ใส่ลงไปในหม้อได้เลยครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วก็เกลือครับ เปิดเตาใช้ไฟกลางๆได้เลยครับ อันนี้เรา ต้มให้กะทิน้ำตาลทรายเกลือละลายเข้ากันดีนะครับ ไม่ต้องรอให้กะทิแตกมันนะครับแต่เทคนิคที่เราใส่กะทิกับน้ำตาลลงไปพร้อมกันเนี่ยครับก็จะเป็นเทคนิคช่วยทำให้เวลาที่เราต้มเสร็จแล้วกะทิจะไม่แตกมันครับ ต้มไฟกลางๆไปเรื่อยๆครับให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะ สำหรับรสชาติเนี่ยครับเราสามารถปรับเพิ่มรสน้ำตาลได้นะครับใครชอบทานหวานมากน้อยแค่ไหนครับอันนี้ผมจะทำแบบรสกลางๆนะครับ ใครชอบหวานหน่อยก็เพิ่มในส่วนของกะทิกับน้ำตาลไปก็ได้ครับแต่ว่าปริมาณของกะทินี่เราต้องกะให้พอดีกับมันที่เราใช้ด้วยนะครับเพราะเกิดเราใส่กะทิมากเกินไปจะทำให้ตัวขนมมันของเรามันเหลวเกินไปครับปั้นไม่เป็นก้อนนะ แต่เกิดกะทิน้อยเกินไปก็จะแห้งเกินครับปั้นยากอีก กะให้พอดีพอดีครับ เนี่ยครับพอสังเกตว่าน้ำตาลทรายเกลือละลายเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ นี้เราจะปรุงให้ออกรสหวานนะครับแต่ว่ามีเค็มตัดให้รสมันเข้มข้นขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ให้ออกเค็มนะ โอเคเลยครับ หอมมันเลย หวานแล้วก็รสจัดดีครับ พอสังเกตว่ากะทิเริ่มเดือดเป็นขอบหม้อก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดเตาได้เลยครับ เท่านี้ครับ พร้อมนำไปผสมแล้วครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำกะทิที่เราต้มกับน้ำตาลเกลือเรียบร้อยนะครับนี้นำมา ผสมกับมันที่เราบดไว้ได้เลยครับ ทยอยใส่ลงไปได้เลยนะครับ ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนครับ เสร็จแล้วก็ขยำนวดให้เข้ากันดีเลยครับ ระหว่างที่เรานวดเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเจอเป็นเสี้ยนของมันนี่เราก็สามารถหยิบออกได้เลยนะครับ เวลาทานจะได้ไม่เสียอารมณ์นะ งั้นเดี๋ยวเจอเสี้ยนแข็งๆกันทานไม่อร่อยครับ บีบขยำนวดให้เข้ากันดีเลย อย่างเงี้ยครับ มี เสี้ยนกลางๆก็เอาออกได้เลยครับ เราใช้มือขยำดีที่สุดครับ เราจะได้รู้นะว่าตรงไหนมันมีเสี้ยนหรือไม่มีครับ เวลานวดก็ ตะล่อมเข้ามาครับ แล้วก็กดลงไปได้เลยครับ พอเริ่มเข้ากันก็ทยอยหยอด น้ำกะทิเพิ่มได้เลยครับ เนี่ยครับ พอเรานวดมาได้สักแป๊บหนึ่งครับ สังเกตดูนะ เนื้อมันก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วครับเนี่ย เราไม่ต้องนวดให้กลายเป็นแป้งมันอย่างเงี้ยครับ เรานวดแค่ พอมีเนื้อมันเป็นชิ้นๆบ้างแล้วก็เข้ากันดีครับ สามารถปั้นได้ก็ใช้ได้แล้วครับ ให้เราทยอยเติมเครื่องลงไปได้เลยครับ ก็จะเป็นมะพร้าวขูดครับ นี่ก็ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ข้าวโพดต้มครับ ที่เราฝานไว้นะ ปริมาณนี้ใส่ได้ตามความชอบเลยครับ ใส่ประมาณนี้ก่อน แล้วก็น้ำกะทิที่เหลือครับ แล้วก็นวดขยำให้เข้ากันดีครับ เราใส่ตัวมะพร้าวขูดที่คั้นกะทิแล้วครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความหอมมันแล้วก็กรุบๆไหมครับ เวลาทานก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้น สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยครับ นวดให้เข้ากันดีนะ เรียกว่าสูตรนี้จะทำทานเองก็ทำได้ง่ายครับ วัตถุดิบน้อยแล้วก็ขั้นตอนไม่เยอะครับ หรือว่าใครจะนำไปทำขายนี่ก็ขายดีนะครับ ทำง่ายด้วย นี่เลยครับ พอสังเกตว่าทุกอย่างเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ดูความเปียกของตัวขนมเราด้วยนะครับ ให้สามารถ ปั้นได้ครับ ไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มเกินไปครับ ประมาณนี้เลย ให้ปั้นได้ง่ายครับ เราก็หยิบขึ้นมาปั้นเป็นก้อนกลมได้เลยครับ ขนาดของก้อนนี้ก็ตามความชอบเลยครับ ใครชอบ ให้ขนมมันทิพย์ของเราก้อนเล็กใหญ่แค่ไหนครับ ปั้นแล้วก็เรียงใส่ถาดไปได้เลยครับ หอมมากครับ หอมทั้งข้าวโพดทั้งมันเลยครับ ทั้งกะทิ ปั้นก็แค่ ครึ่งๆบีบๆให้กลมแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เวลาหยิบก็ หยิบเอาเนื้อข้าวโพดไปเยอะๆหน่อยครับ ให้เข้าเครื่องข้างในหน่อย เพราะว่าเกิดเวลาเรานวดเฉยๆข้าวโพดจะไม่ค่อยติดกับมันเท่าไหร่ครับ เราต้องปั้นยัดเข้าไปตอนที่เราปั้นครับ ใส่เข้าไปเลย ผมชอบทานให้มีข้าวโพดเยอะๆครับ เวลาเคี้ยวก็ทั้งหอมหวานมันอร่อยครบเครื่องเลย นี้เราก็ปั้นเรียงเตรียมไว้ได้เลยนะครับ ให้ได้ปริมาณตามที่เราต้องการเลยนะ ตัวขนมเนี่ยครับถ้าเกิดเรายังใช้ไม่หมดเราสามารถปั้นเป็นก้อนนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เรียงใส่เป็นถาดแล้วจะเป็นกล่องนี้ก็ได้ครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทครับใช้แรปซีลหรือว่าจะใส่กล่องปิดฝาก็ได้ครับ ก็แช่เก็บใส่ตู้เย็นไปได้เลยนะเก็บได้หลายวันครับเพราะว่าทุกอย่างสุกหมดแล้ว เวลาจะทานก็แค่นำออกมาปิ้งให้หอมก็ใช้ได้เลยครับเวลาที่เราย่างก็ใช้เวลาย่างไม่นานเลยครับเพราะว่าทุกอย่างมันสุกแล้วปิ้งให้แค่ออกกลิ่นหอมข้างนอกครับผิวๆ แป๊บเดียว ปั้นไปเรื่อยๆได้เลยครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะปั้นได้ทั้งหมดประมาณ70ลูกครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปปิ้งกันเลยนะครับวันนี้ผมจะปิ้งด้วยเตาย่างอินฟราเรดนะครับถ้าเกิดใครสะดวกใช้เป็นเตาถ่านนี่ยิ่งดีเลยนะครับเตาถ่านใช้ไฟอ่อนๆนี่ปิ้งได้หอมอร่อยเลยครับผมเอาง่ายๆก็ ใช้เตาอินฟราเรดเนี่ยนะครับ นำขนมมันทิพย์ของเรามาเรียงใส่เตาปิ้งได้เลยนะครับไฟไม่ต้องแรงนะครับ ปิ้งให้แค่ออกสีเหลืองหอมก็พอครับ อย่างขนมมันทิพย์เนี่ยครับเวลาทำเราก็วัตถุดิบน้อยนะครับแล้วก็ต้นทุนก็ต่ำนะครับอย่างที่ผมทำเนี่ยได้ประมาณ70ลูกต้นทุนตกแล้วทุกอย่างประมาณไม่ถึง100ครับเรียกว่าได้กำไรเกินเท่าตัวเลยนะครับสามารถนำไปทำขายก็ได้เลยนะครับ เรียกว่าง่ายมากๆปิ้งก็ใช้ไฟอ่อนๆครับปิ้งไปเรื่อยๆให้ขนมออกสีเหลืองหอมดีเลยนะครับ ปกติแล้วครับถ้าเกิดลูกไซส์ขนาดนี้เขาจะขายอยู่ที่ประมาณ3ลูก10บาทหรือไม่ก็7ลูก20ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราขาย7ลูก20เราก็จะได้ทั้งหมด200บาทครับต้นทุนตกอยู่ที่ประมาณ 7-80 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะ เวลาที่เราปิ้งครับเราไม่จำเป็นจะต้องปิ้งนานนะครับเราปิ้งให้แค่ขนมออกสีก็พอครับว่าจะได้กลิ่นหอมนะเพราะว่าขนมข้างในครับทุกอย่างมันสุกหมดอยู่แล้วเราสามารถปิ้งแค่ให้หอมก็พอครับไม่จำเป็นจะต้องปิ้งนานเลยนะ ง่ายมากครับปิ้งแล้วก็พลิกๆกลับๆสักหน่อยครับ ใช้เป็นที่คีบก็ได้นะครับแต่ผมสะดวกใช้มือก็ง่ายหน่อย พลิกๆกลับๆได้เลยครับ เนี่ยครับพอขนมออกสีเหลืองหอมทั่วทั้งลูกก็ใช้ได้แล้วครับนี่เลย เราก็จะได้เป็น ขนมมันทิพย์ที่กลิ่นหอมแล้วก็สีสันดูน่าทานมากครับเนี่ยปิ้งไม่นานเลยครับ น่าทานมาก ก็นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขนมมันทิพย์ครับ สีเหลืองสวยดูน่าทานมากครับ นี่เลย เดี๋ยวเราลองชิมกันดูเลยนะครับทานตอนอุ่นๆนี่อร่อยที่สุดครับ สิ ชิมดูนะครับ หอมหวานมันแล้วก็ได้กลิ่นหอมที่ผิวที่เราปิ้งไว้ครับอร่อยแล้วก็เข้ากันดีมากเลยรสชาตินี่ก็หวานกำลังดีเลยครับอร่อยมาก ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้จะทำทานเองในบ้านก็ได้ครับหรือว่าใครที่ต้องการจะนำไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ